สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มบุนเดสลีกาสถานีต่อไปของห้องเครื่องทีมชาติไทยกฤษดากาแมนโค้ชเฮงวิทยาโลหกุลอดีตประธานเทคนิคทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นประธานฝ่ายเทคนิคของสโมสรชลบุรี FC เปิดเผยทีมในบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมันได้ติดต่อคว้าตัวกฤษดากาแมนห้องเครื่องทีมชาติไทยโดยทางด้านโค้ชเฮงวิทยาราหกุลได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจริงๆเป้าหมายก็อยู่ที่เยอรมันนั่นแหละบอกตรงๆเขาไปเล่นที่เยอรมันได้เลยในระดับบุนเดสลีกาเยอรมัน 2 คือตัวของกฤษดากาแมนจะต้องไต่เต้าอย่าไปเหมือนกับผมพอไปแล้วมันปรับตัวได้ยากเหตุผลที่ยังไม่ได้ปล่อยไปเพราะเขาเป็นตัวหลักสำคัญให้กับชลบุรีนั่นเองในส่วนของระดับเจลีกนั้นกฤษดากาแมนเล่นได้อย่างสบายมากๆเล่นได้อย่างแน่นอนคุณอัตภพเขาอยากปล่อยไปอยู่แล้วแต่ต้องดูว่าใครจะมาเป็นตัวแทนก่อนในตำแหน่งของกฤษดากาแมนตอนนี้ตัวแทนเหลืออีก2ปีถึงจะเก่งนะฮะคือช่วงอายุ25ปีเป็นช่วงที่พีคที่สุดแล้วล่ะในช่วงอายุการเล่นฟุตบอลของเขาผมก็อยากเห็นเขาประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ซึ่งตอนนี้ทีมในบุนเดสลีกาเยอรมัน2ติดต่อเข้ามาแล้วแต่ผมยังไม่บอกว่าเป็นผู้ใด สนามแตกกัมพูชาขาสั่นปิยพงศ์นะครับตำนานทีมชาติไทยเปิดผัง 11 แข้งทีมทัพช้างศึกดวลกัมพูชาทีมทัพช้างศึกนะครับทีมชาติไทยของเราเตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตานัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มพบกับทีมชาติกัมพูชานำทัพมาโดยเคซุเกะฮอนดะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นนะครับโดยเตะกันวันนี้นะครับวันที่2มกราคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทาง MCOT HD และช่อง 7 นะครับโดยล่าสุดปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับตำนานทีมชาติไทยได้เปิดเผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงผัง 11 ทัพตัวจริงทัพช้างศึกดวลกับกัมพูชารับรองขาสั่นเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนโดยทีมชาติไทยมาภายใต้ระบบ 4-2-4 นะฮะผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นกำพลปฐมอัธไทยกุลจากราชบุรี FC กองหลังนะครับสุพนัทบุรีรัตน์กันทะเล FC กฤษดากาแมนชลบุรี FC พรรษาเหมวิบูลย์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และศศลักษณ์ไหประโคน กองกลาง เอกนิษฐ์ปัญญาเมืองทองยูไนเต็ดสารัชอยู่เย็นบีจีปทุมธีรทรบุญมาทันบุรีรัมย์บดินทร์พลาการท่าเรือ FC ส่วนกองหน้านะครับเป็นธีรศิลป์แดงดาจากบีจีปทุมอดิศักดิ์ไกรสอนจากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นแผนการเล่นที่โหดจริงๆนะครับภายใต้ระบบ 4-2-4 นะฮะ แข้งเทพประกาศแยกทาง3แข้งทีมชาติไทย แข้งเทพทูแบงคอกยูไนเต็ดประกาศแยกทางกับ3แข้งท็อปทีมชาติไทยนักเตะทีมชาติไทยทั้ง3รายประกอบไปด้วยทิสซองโด มิก้าจูนุนศรีและสรวัตรเดชมิตรโดยนักเตะทั้ง3รายได้หมดสัญญากับทูแบงคอกยูไนเต็ดแล้วหลังจากค้าแข้งบนถิ่นแข้งเทพมาอย่างยาวนานในรายของมิก้าจูนุนศรีเพิ่งจะเปิดตัวกับสโมสรลำพูนวอริออร์ส่วนสรวัตรเดชมิตรนะครับเพิ่งจะกลับมาจากการยืมตัวเคด้า FC ทีมในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกซึ่งณตอนนี้เขาอยู่ระหว่างช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 นะครับส่วนที่ต้องโดแบ็กจอมบุกทีมชาติไทยต้องจับตาดูให้ดีว่าสถานีต่อไปของเขาจะไปลุยยุโรปหรือไม่ ส่วนทางด้านสรวัตรเดชมิตรต้องหาทีมใหม่เล่นนะครับ ฉายาคนลูกหนัง65บิ๊กอ๊อดไม่อายไม่ออกมาดามก็แป้งไงจะใครล่ะเปิดฉายาคนกีฬา 2565 ของวงการลูกหนังบิ๊กอ๊อดได้ฉายาไม่อายไม่ออกขณะที่มาดามแป้งได้ฉายาก็แป้งไงจะใครล่ะสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยได้ตั้งฉายาให้บุคลากรทางกีฬาที่โดดเด่นทั้งนักกีฬาโค้ชผู้บริหารประจำปี 2565 โดยในวงการฟุตบอลมี2คนดังนี้บิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงได้ฉายาไม่อายไม่ออกจากผลงานของทีมทัพช้างศึกในยุคนี้ที่ตกต่ำโดยเฉพาะแพ้กับคู่ปรับเวียดนามตั้งแต่ชุดเยาวชนไล่ยันไปจนถึงชุดใหญ่รวมทั้งผลงานในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่น่าผิดหวังเช่นเดียวกับศึกคิงคัพครั้งล่าสุดแพ้มาเลเซียช่วยเข้าชิงชนะเลิศส่วนผลงานของU23 ปีถึงขนาดแพ้กับสปป.ลาวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและไม่ได้แชมป์ซีเกมจนเกิดกระแสแฟนบอลในโลกโซเชียลตามพากันโห่ไล่ให้บิ๊กอ๊อดลาออกจากตำแหน่ง ประกอบกับคำพูดที่แฟนบอลจำได้ไม่เคยลืมเลือน วลีเด็ดนั่นก็คือใครไม่อายผมอาย ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยได้ฉายาก็แป้งไงจะใครล่ะเพราะเมื่อเอ่ยถึงชื่อมาดามแป้งก็ต้องคิดถึงฟุตบอลทั้งสโมสรการท่าเรือและทีมชาติไทยในยามที่สมาคมไร้ผู้จัดการทีมก็ได้มาดามแป้งสมบทนารีขี่ม้าขาวกระโดดเข้ามารับผิดชอบทั้งทีมชาติชุดใหญ่และชุดU23 ปีรวมไปถึงการปลุกปั้นใจนักเตะด้วยการควักเงินส่วนตัวมาอัดฉีดเป็นรางวัลในการคว้าชัยชนะล่าสุดก็ประกาศอัดฉีดให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่อีก5 ล้านบาทหากทะลุเข้ารอบตัดเชือกในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน AFF Mitsubishi Electric Cup ได้สำเร็จนะครับ ส่วนฉายาคนกีฬาปี 2565 คนอื่นๆมีดังนี้ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีฉายาผู้ว่าฟ้าลิขิตคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลได้ฉายา IOC สียำปึกพลเอกเดชาเหมกระศรีได้ฉายาหมึกติดเทอร์โบบิวภูริพลบุญสอนได้ฉายาเร็วแรงไม่เกรงใจสถิติเทนนิสพานิพัฒน์วงศ์พัฒนกิจได้ฉายาทรงไม่แพ้แชมป์อย่างบ่อย ก้องสมเกียรติจันทราได้ฉายาบิดก้องโลกบาสเดชาพลพวรานุเคราะห์กับป้อปอทรัพย์สิริเต้รัตนชัยได้ฉายาตบคู่จบไม่สุดโปรจีนอัตยาทิติกุลได้ฉายาดาวรุ่งพุ่งไม่หยุดโปรหมายประหยัดมากแสงได้ฉายาลุงซูซ่าล่าเงินเย็น และวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ฉายาตบสาวขวัญใจมหาชน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 2 มกราคมนะครับ แฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้รวมเลือดเนื้อเป็นชาติไทยของเรานะครับ ก็ ทีมฟุตบอลทีมชายของเรานะครับแข่งขันกับกัมพูชานะครับซึ่งก็จะเล่นกันนะฮะในช่วงทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับก็อย่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งนัดนี้นะฮะไทยเสมอก็เข้ารอบชนะก็เข้ารอบนะครับหล่อๆแต่ยังไงเซตตอนนี้นะครับ ก็ขอเข้ารอบเป็นระดับที่1นะฮะนั่นก็คือชัยชนะนั่นเองนะครับ ส่วนช่อง MJ SPORT นะครับมีไฮไลท์ให้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมไม่อยากพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาทั่วทุกมุมโลกที่เป็นคนไทยลงแข่งในกดติดตามไว้แล้วกดกระดิ่งไว้นะครับมีคอนเทนต์มากมายในปี 2566 อย่างแน่นอนนะครับ เฮามาจวดน้ำกันพ่อแม่พี่น้องมวลน้ำกันเสียกีฬาไปพร้อมกันครับพ่อแม่พี่น้องอย่าสิเครียดครับทุกมื้อนี้เวลามันผ่านไปเร็วไผเครียดบ่มีความสุขแสดงว่าขาดทุนในชีวิตแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้องต้องเฮ็ดให้มีความสุขจวดอย่างเดียวครับศาสนาบ่มีดอกศาสตร์นี่จวดอย่างเดียวแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีจ้า